อะไรคะเนี่ยเอาสกอตไบรท์แม่มาทำอะไร ทำไมมันเก่งอ่ะเนี่ยดูสิทำเป็น fairy ที่โรงเรียนสอนหนูมาใช่ไหมคะลูก
ไม่
ใครสอนหรือว่าหนูคิดเองทำไมหนูเก่งอ่ะ
ไม่คิดเองก็ดู iPad
อ๋อ
ก็เห็น
<laughs> ดู iPad แม่ลูก เก่งมากเลยค่ะ iPad ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเพื่อนๆ เอาอีกค่ะเอาอีกให้เพื่อนๆดูแล้ว อืมสกอตไบรท์เอามาผูกตรงกลาง แล้วก็ทาสี อ่ะอ่ะได้แล้วมั้ง ว้าว แล้วก็จะออกมาเขียนตรงกลางนั้นด้วยเป็น fairy หรือว่าผีเสื้อนั่นเองค่ะเพื่อนๆ
แฟริว